สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ ไปธุระที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ ก็ไปเจอนี่เลยค่ะเพื่อนๆ เขามีกระทงมาขายแล้วค่ะ กระทง น่ารักน่ารักนะคะ กระทงทำจากขนมปังค่ะเพื่อนๆ สีสวยเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ใกล้วันลอยกระทงแล้วนะคะ เพื่อนๆมีกระทงกันหรือยังเอ่ย อันนี้ก็ เขาทำมาขายเรียบร้อยเลยค่ะ เพื่อนๆสะดวกดีค่ะ น่ารักด้วยสีสันสดใสค่ะ มีเป็นรูปหมีแพนด้าด้วยนะคะเพื่อนๆ น่ารักมากเลยค่ะ น้องปลาก็กินได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะลามะพร้าวนะคะ แล้วก็มีเทียนดอกไม้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะ มาเห็นก็ ดูแล้วก็ยิ้มตามเลยค่ะเพื่อนๆ ความคิดสร้างสรรค์น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปน้องเต่านะคะ น่ารักมากเลยค่ะ น้องเต่า ต่อไปก็อันนี้ก็เป็นรูปน้องแมวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ